ในโรงพยาบาลรบกวนถอดหน้ากากด้วยนะครับ
ไอ้แยกไปเป็นนักข่าวดิไปสัมภาษณ์เขาดิ กล้องอันไหนวะ
เรื่องสัมภาษณ์เลย
เอาแล้ว โหไม่ค่อยถนัดเลย
ไปสัมภาษณ์
สวัสดีครับสวัสดีครับผมขออนุญาตมาจนตอนนี้มีแฟมิเลียนิวนะครับได้ดูข่าวตอนหัวค่ำหรือเปล่าที่ลงข่าวครับ JK ชนะ JK ประกาศไง JK ชนะ
ออกมาข้างนอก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 
เนี่ยมาได้ครับมาครับ
เยอะไหมครับเนี่ยอยู่เยอะไหมตามมาให้หมดเลยก็ได้นะครับ
เราทำข่าวอยู่ครับ
ที่เหลือไปช่วยเพื่อนอยู่ครับ
อ๋อโอ้โหสถานการณ์แย่
อันนี้หัวหน้าแก๊งใช่ไหม
ไม่ใช่ครับหัวหน้าแก๊งน่าจะพักไปแล้วครับ
แล้วตาเราเป็นไรตาแดงก่ำเลยอ่ะ
โดนต่อยครับ
ดูดเยอะครับดูดเยอะดูดเยอะ
พี่ดิโซนเขียวดิที่เขาเข้ามาใหม่อ่ะ
หัวหน้าแก๊งชื่ออะไรครับผม
ชื่อมอคโคครับ
เมาโค
เฮ้ย มือปืนลุงถ้าไม่ถนัดไอ้มือปืนหัวฝอยสีม่วง
ใช่ครับ
ขยายความขยายความ
ขอจุดเริ่มต้นกับแก๊งนี้หน่อยสิหลายคนอาจจะแบบสงสัยว่าแก๊งเนี้ยคือยังไงเขาอยากรู้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมเข้ามาทีหลังละ
แล้วมีใครที่สามารถรู้ไหม
ก็
ตอนนี้ไม่
น่ามีครับ
รู้ไหมไม่รู้
แล้วเมาโคอยู่ไหนอะเมาโคอะ
น่ามอคโคครับมอคโค
มอคโค
มอคโค
น่าจะพักแล้วครับ
อ๋อพรุ่งนี้มีฟิลมาพรุ่งนี้มีฟิลนัดไอ้ไงเขาน่าจะไว
อันนี้เราย้ายมาเพราะสาเหตุหัวหน้าแก๊งติดสาวเรื่องจริงหรือเปล่า
อาจจะจริงครับอาจจะจริง
เราไม่อือไม่อือเลยเราไม่เสียดายของที่นู่นเลยหรืออะไรเหรอ
เขาที่นู่นเขาโดนทิ้งมา
โอ้โห หมายถึงโดนแก๊งทิ้ง
โดนสาวทิ้งครับ
โอ้ยเฮีย
โอ้โดนสาวอันนี้แอบจีบกัน OC เลยใช่ไหมเลยโดนทิ้งปะ ถึงขนาดนี้
ไม่รู้ครับไม่รู้ลึกถึงขนาดนั้นครับ
มีใครรู้ลึกไหมแบบอันนี้ผมอันนี้คือผมจะบอก
ใต้เตียงดาราใต้เตียงดาราใต้เตียงดารา
อะไรที่มันเป็นความลับอ่ะผมจะไม่เอาเผยแพร่สาธารณะ
ข
อผู้รู้
ผมไม่รู้ลึกซึ้งอะครับเรื่องเนี้ย
ขอคนที่รู้ลึกซึ้งได้
มีไหมล่ะมีไหมล่ะ
มือขวา
มีไหมล่ะเพื่อนระนงเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย
น่าจะพักไปหมดแล้วพรุ่งนี้งานหนักครับพรุ่งนี้งานหนัก
พรุ่งนี้เจออะไร
ซัมเดย์ดิใช่ป่ะ
เจออะไรอะ ไม่รู้ครับ
อันนี้เราตัวแข่งปะอันนี้เราตัวแข่งปะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ตัวแข่ง
ในช่วงที่เราคัดกันผมไม่อยู่นะ
อ๋อพรุ่งนี้เจอบิลเลียน
ตัวแข่งไปช่วยเพื่อนครับเพื่อนโดนอุ้มอยู่ครับตอนเนี้ย
ตัวแข่ง
ผมขอตัวก่อนได้ไหมครับ
ขอตัวไปไหนครับ
ขอตัวไปช่วยเพื่อนครับ เพื่อนโดนอุ้ม
อันนี้เอาหุ่นเพื่อนโดนอุ้มเราต้องเชื่อใจในการเป็นตำรวจสิเราต้อง
เรา
จะได้มีหลายๆแรงในการช่วย
ถ้าคุณหาคนที่แบบว่าไอ้นี่ไม่ได้เดี๋ยวผมให้ยืมรถแรงๆคันหนึ่งเพื่อไปช่วยเพื่อนเลย
อุ้ยนี่ก็ทำตั้งแต่ของรายการเลยนะอันเนี้ย
ได้ครับเดี๋ยวผมหาให้แป๊บนึงนะ
เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
หาคน
ที่สามารถเผาหัวหน้าแก๊งได้ครับ
พูดเรื่องจริงนะเรื่องจริงอ่ะ
เหรอ
ว่า
ใครอะ
เข้ามาหลังมืออีกนะ
ไม่ผมว่าเขาน่าจะไปช่วยเพื่อนหมดแล้วครับ
เอาเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้ตะกี้เขาพูดว่าอะไรวะคนนั้นอะ
เขาบอกว่ากูเข้ามาหลังมืออีกนะ
กูเข้ามาหลังมืออีก
ข้างแก๊งเข้าแก๊งนี้มาหลังผมอีก
ป้ายแดงกันหมดเลยไม่ได้พวกมึงเนี่ย
ไม่
เฮ้ยนี่มันมีสองคนมีสองคนนี่แจ๊คไป
ได้
ตามมาได้อีกสองคนอีกสองคน
สุดต่อยตึงสุด
มึงจำกันเองไม่
มึงยังไม่รู้ชื่อเลยเหรอเนี่ย
ชื่อแหละ
ชื่อรูเทอร์
อ๋อไอ้นี่ตัวอันนี้ตัวรู้เยอะครับตัวนี้เลย
มาดิเลยครับมาดิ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 
ไม่
ไอ้เหี้ยไป
ถ้ามึงบอกแบบอะไรลึกซึ้งได้เขาให้ยืมรถแรงๆไปใช้ก่อน
อ่ะ3 2 3 4แท็กจูนเต็มอะไรเงี้ย
ไม่เอากูไม่รู้เยอะกูรู้ไม่เยอะกูรู้ไม่เยอะ
รู้เยอะ
วิกกี้
ช่วยเพื่อนได้เลยนะได้ใจเพื่อนเลยนะ
มึงรู้ไหมเนี่ยเพื่อนโดนอุ้มอยู่ไอ้สัตว์
เอานี้
รู้มึงก็ถามวิธีกัน
ค่าสัมภาษณ์ผมให้เลย200,000
เฮ้ยไอ้
เหี้ยไม่แค่พูดอย่างเดียวนะไม่เหนื่อยเลย
ทรัพยากรทรัพยากรทรัพยากรอ่ะ
200,000
จะเอา
ไอ้นี่ตัวอีสปอร์ตครับตัวอีสปอร์ตอยู่นี่
เฮ้ยเอามาครับมาครับ
มาครับมาครับ
มาครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยครับมาตรงนี้เลยครับ
มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับ200,000นะครับ ไอ้มึงชื่ออะไรวะ
สวัสดีครับ
เชิญเชิญเชิญครับเชิญเชิญเชิญยืนไว้
เชิญครับเชิญครับ
ไอ้เซิร์ฟไปถามไอ้เซิร์ฟไปถามตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่แรกเลย
อ๋อโอเคโอเคครับเจ้าผมวันนี้ว่าผม มาจากดาราแรงนะครับแบบว่าสัมภาษณ์คนดังอะไรเงี้ยดาราแรงจริงหรือเปล่าครับที่หัวหน้าแก๊งคุณเนี่ยติดหมีไม่กลับประเทศชาติตัวเองเลยแล้วย้ายไปอยู่นี่กันหมดเลยจริงหรือเปล่าครับ
จริงหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่
ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า ถามงี้ดีกว่าเอาเป็นเรื่องจริงเรื่องโกหกดี
เอาเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงครับ
เรื่องจริงใช่ไหมครับ แต่ผมอยากพูดเรื่องโกหกดิโกหกได้ไหม
โกหกได้
โกหกก็คือไม่ใช่ครับไม่ใช่แน่นอนครับ
เฮ้ย
หัวหน้าแก๊งผมไม่ได้ติด
ไอ้บีนไปช่วยเพื่อนก่อนนะเจอกัน
อ๋อให้แค่คำพูดให้มันดู soft ลงแล้วเขาจะให้ตรงๆมาถือว่าไม่ขายหัวหน้าถ้าขายหัวหน้ารวยป่านนี้รวยไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคข้อต่อไป ลุงอยากรู้อะไรบ้าง
แก๊งเนี่ยขึ้นมากันได้ยังไง
ผมไม่เคยรู้เลยนะผมไม่เคยเห็นไม่เคยอะไรเลย
ไม่เคยเห็นไม่รู้จักประเทศด้วย
ไม่ใช่ที่นี่ครับ
ที่นี่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงตั้งแต่เริ่มเลย
อ๋อตั้งแต่เริ่มเลย
ใช่
เท้าความ
เอาความตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหม แต่นี้ผมไม่ได้อยู่แก๊งแต่เริ่มอ่ะผมจะเอาตั้งแต่ผมเข้ามาแล้วกันเนาะ
ได้
คือวันหนึ่งเมื่อก่อนผมไม่ได้อยู่แก๊งนี้หรอกครับเป็นแก๊งอีกแก๊งหนึ่งในประเทศ เลซานโตสนะครับแล้วก็ เหมือนช่วงนั้นแบบออกแก๊งมาไม่มีที่อยู่อ่ะ เขาก็มาชวนกันไปครับ เฮ้ยนี่ถ้าอยากรู้เป็นที่มานี่ไอ้นู่นรู้นะแต่มันไปแล้วน่าจะไปช่วยเพื่อนครับตอนนี้เพื่อนโดนอุ้มอยู่
เอาคุยก่อนก็ได้เอาคุยก่อนก็ได้
โอเคครับ ก็ได้เข้ามาอยู่ในแก๊งนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ นั่นแหละหลังจากนั้นอ่ะตั้งแต่เข้ามาในแก๊งเนี้ยโดนตีนไม่พักเลยครับ แล้วก็เล่น story กันมาเรื่อยๆที่จริงแก๊งผมเนี่ยไม่ค่อยมีประวัติอะไรมากนะ
อืม หัวหน้าแก๊งเป็นคนยังไงอ่ะผมไม่เคยเจอเหมือนกันเล่าได้ไหมว่าเป็นคนยังไงจากคนที่อยู่มานาน
จากคนที่อยู่มานานใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นเขาดีทุกเรื่องครับติดอยู่เรื่องเดียว
เรื่องที่โกหก
เรื่องผู้หญิงครับ นี่ผมเล่าวีรกรรมครั้งหนึ่งได้เลยนะ
เล่า
แต่ไม่รู้ผมกลัวว่าจะเป็นการเผาเขาหรือเปล่านะ
ไม่ได้เผาอันนี้เป็นข้อมูลลับเราจะไม่เขียนลงครับในหนังสือพิมพ์
โอเคครับได้ครับได้
ใต้เตียงดารา
ข้อมูลนี้คือ มันมีครั้งหนึ่งครับตอนนั้นแก๊งผมน่าจะมี story กับแก๊งหนึ่งในประเทศแหละครับแล้วก็จะมีการเรื่องการอุ้มเอ๋อกันนี่แหละ แล้วตอนนั้นอะเหมือนเริ่มอุ้มกันแล้วแหละแล้วเหมือนตอนนั้นดึกแล้วหมอก็ยังอยู่อะไรก็ยังอยู่ยังอุ้มได้ครับผมหาหัวหน้าแก๊งกันไม่เจอครับ หายไปเลยอ่ะพวกผมแบบตามหากัน ให้ควักเลย
แล้วนั่นขนาดเพื่อนอยู่คาตีนใครสักคนหนึ่งใช่ไหม ตอนนั้น
ยังอยู่กันครบเลยขาดแค่หัวหน้าแก๊งคนเดียวเลยครับ
อ๋อ
แต่ประเด็นคือมีน้องคนหนึ่งมีคนคนหนึ่งในแก๊งอ่ะไปฟาร์มครับ ไปฟาร์มมันจะมีกระหล่ำใช่ไหมในประเทศผมอ่ะมีฟาร์มกระหล่ำเนาะเขาไปเก็บกระหล่ำครับแต่บังเอิญไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งครับ แต่ไม่เจอผู้หญิงคนเดียวดิเจอหัวหน้าแก๊งผมเลยคือพวกผมหากันแบบหากันทั้งวันเลยนะ
โทรด้วยใช่ไหมโทรไม่ติดอะไรเงี้ย
ใช่แล้วคือแบบโกหกว่าไปนอนอะไรประมาณนี้ครับแต่โทรไม่ติดเลยครับ สุดท้ายนั่นแหละครับเจออยู่ที่กระหล่ำกับผู้หญิง
โอเคเป็นวีรกรรมที่หัวหน้าแก๊งสุดยอดมาก
ใช่ครับใช่ แต่นี้เรื่องนี้จะไปบอกใครนะครับ
โอเคไม่บอกครับไม่บอก
ไม่มีครับมีแค่3คนนี่เลยเหยียบไว้มิดเลยครับ
โอเคครับโอเค
ปิดปากสนิทแน่นอนโอเคเลขอะไรครับผม
กระเป๋า258ครับ258
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับตีกัน
ตอนนี้ตีกันเพื่อนโดนอุ้มอยู่ครับกำลังรีบอยู่เลยครับ
เอาไปเลย2
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แล้วอีสปอร์ตนี้คิดว่าเป็นไงบ้าง
อีสปอร์ตคิดว่าเป็นไงบ้างโอ้วันนี้ก็พลาดน่าเสียดายเลยครับไปดันพลาดไปเกม2
อ๋อเสมอใช่ไหม
ใช่ครับใช่เกมแรกไปอย่างดีเลยครับ
ทำไมเราเลสโตสที่เป็นคนที่ไม่แบนฉลามเลยนะไม่แบนฉลาม
ไม่แบนไม้ไม่แบนไม้
ไม่แบนไม้
ผมขออนุญาต
ครับผม
ไอ้บีนขึ้นรถไอ้สัตว์เพื่อนจะเอ๋อเลยไอ้เหี้ย เร็วๆ
ไปก่อน
ทำไมไม่แบนโอเคครับโอเค
ไอ้ทำไมไม่แบนตอบก่อนทำไมไม่แบน
ทำไมไม่แบนฉลามใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างอื่นมันไม่น่ากลัวสำหรับพวกผมครับกลัวแค่ฉลามแค่นั้นแหละ
เอ้ยโอเคโอเคโอเคโชคดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เพื่อนจะเอ๋อแล้วครับรีบๆนะ
ไปเพื่อนไป
เอ้ยอุ้มกันไปดิเดี๋ยวกูพาบินไปดูพวกเขาตีกันไปพาไปดูคนในประเทศดีกว่า
ไม่เขาบอกลุงต้องบอกว่าเขาไม่แบนอ๋อเออว่าไม่แบนฉลาม
ไม่แบนฉลามไปเอออุ้มเลยอุ้มเลย
อุ้มไปเจอ
อุ้มไหนอ่ะ
อุ้มดิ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 
อ๋อบินเนาะ
เฮ้ยหรือว่าขึ้นรถไปขึ้นรถไป
ดิบินดิ
ไม่บินดีกว่า
แล้วแต่ลุงบินที่ผ่านใช่ไหมดึกแล้วอย่าใช้แรงเยอะ
ก่อนไม่ปิด